บทที่ 5แม่ชีก้อนทอง แม่ชีเทวดาหน้าตาเป็นอย่างไรเหมือนมนุษย์เดินดินอย่างเราๆไหม คำถามของสมภารทั้งถูกใจญาติโยมเสียนัก ไม่เหมือนจ้าเขางามกว่ามนุษย์อีกใส่ชฎามีสร้อยสังวาลเครื่องทรงของเขาล้วนประดับด้วยเพชรนิลจินดาช่างงามเหลือล้น ก็เหมือนลิเกน่ะสิพระเจริญนึกไปถึงพระเอกลิเก จ้าจะว่าเหมือนลิเกก็ได้แต่เทวดางามกว่าลิเกมากจ้ะผิวพรรณผ่องใส งามไม่มีที่ติ แม่ชีตอบเพราะจำได้ติดตา แล้วเขาบอกหรือเปล่าว่าทำไมถึงต้องให้แม่ชีย้ายมาอยู่วัดป่ามะม่วง บอกจ้าเทวดาบอกว่าสมภารวัดป่ามะม่วงท่านเก่งทางสอนวิปัสสนากรรมฐานฉันจะได้มาเรียนกรรมฐานกับสมภารแล้วก็จะได้เรียนสวดมนต์จากเทวดา เทวดาบอกจะสอนฉันสวดมนต์ แม่ชีวัย80เศษกราบเรียนตามที่เทวดาบอกในฝัน แต่ที่วัดนี้ยังไม่มีสำนักชีมีกุฏิพระอยู่ 3-4 หลังแล้วอาตมาจะให้อยู่ตรงไหนดีล่ะ กลัวผีหรือเปล่า ไม่กลัวจ้ะ งั้นไปอยู่บนศาลาก็แล้วกันบนนั้นมีห้องเก็บของว่างอยู่ห้องหนึ่ง ถ้าอยู่ได้ก็เชิญตามสบาย แล้วนี่มากับใครล่ะ ฉันมาคนเดียวจ้ะกะว่าจะมาขออนุญาตท่านก่อนแล้วพรุ่งนี้จะให้หลานช่วยขนข้าวของมาส่ง ต้องขอบพระคุณท่านสมภารที่เมตตาฉัน พูดพลางก้มลงกราบ3 ครั้ง งั้นฉันขออนุญาตไปที่ศาลาเลยจะไปกวาดถูไว้ให้เรียบร้อยพรุ่งนี้จะได้มาแต่เช้า ทำไหวหรืออายุเท่าไหร่แล้วล่ะ89จ้ะ โอ้โห ร่วม90แล้วสินะแต่ยังดูแข็งแรงดีอาตมายังนึกว่า70กว่าๆที่แท้จะ90แล้ว นั่นสิอีฉันก็คิดว่าแม่ชีคงอายุไม่เกิน70นางโถพูดขึ้น แก่กว่าอาตมาตั้ง60 ปี โยมผู้หญิงใครอยากได้บุญก็ไปช่วยแม่ชีเขาทำความสะอาดห้องบนศาลา โยมผู้ชายจะไปปฏิบัติต่อก็ได้ส่วนอาตมาจะขอตัวขึ้นไปเปลี่ยนจีวรใหม่ จีวรท่านสมภารถูกไฟไหม้ตั้งแต่เมื่อไรฉันเห็นแต่แรกแล้วว่าจะทักก็ไม่กล้า แม่ชีถามขึ้น ไม่ใช่ไฟไหม้หรอกจ้าแม่ชีท่านถูกฟ้าผ่าเมื่อสักชั่วโมงที่ผ่านมานี้ อยู่ๆฟ้าก็มืดพอผ่าท่านแล้วก็สว่างจ้าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นางแต้มบอกแม่ชียังตื่นเต้นไม่หายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ถูกฟ้าผ่าแล้วยังนั่งคุยกับญาติโยมได้อีกหรือ แม่ชีไม่อยากจะเชื่อหากก็แปลกใจที่เห็นจีวรท่านไหม้ไปครึ่งผืน นั่นสิ ถ้าไม่เห็นกับตาอีฉันเป็นไม่เชื่อเด็ดขาด นางแช่มช่วยเป็นพยานให้ แม่ชีวัย89ยกมือประนมเหนือศีรษะพูดว่า สาธุเป็นบุญของอีฉันเหลือเกินเทวดาส่งมาถูกวัดแล้วฉันแสวงหาครูบาอาจารย์มานานเพิ่งมาพบเมื่ออายุจวนจะ90แต่ถึงท่านจะอ่อนกว่าตั้ง60ปีฉันก็ยอมรับนับถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ ขอให้ท่านเจริญเจริญเถอะบารมีท่านสูงจริงๆอาตมาก็เจริญอยู่แล้วละโยมเพราะโยมพ่อตั้งชื่อให้ว่าเจริญสมภารหนุ่มเย้าด้วยนึกถูกชะตา แม่ชีจะค้างที่วัดนี้เลยหรือครับอุบาสกถามขึ้น ไม่ค้างจ้ะ6 โมงเย็นหลานเขาจะเอาเรือมารับพรุ่งนี้ฉันจะขนของมาแต่เช้า แม่ชีตอบแล้วลุกออกไปดูศาลา นางโถนางแต้มและนางแช่มพากันกราบสมภาร3 ครั้งแล้วลุกตามออกไปเพื่อจะช่วยทำความสะอาดห้องเก็บของที่ว่างอยู่ อุบาสกอุบาสิกาคนอื่นๆพากันกลับไปยังศาลาเพื่อปฏิบัติต่อจนถึงเวลาทำวัดเย็น เมื่อทำวัดเสร็จก็จะพากันกลับบ้านเพราะที่วัดยังไม่มีกุฏิให้พัก คิดว่าในวันข้างหน้าหากมีเงินมีทองก็จะพากันมาช่วยสมภารสร้างกุฏิกรรมฐาน ฉันเช้าแล้วพระเจริญก็เดินสำรวจรอบวัด เพื่อดูว่าจะสร้างสำนักชีขึ้นตรงบริเวณใด ท่านเดินไปเรื่อยๆกระทั่งถึงกำแพงแก้ว แล้วเลยเดินเข้าไปในโบสถ์ บนพื้นโบสถ์ทางด้านขวาของพระประธาน ท่านเห็นหลุมเล็กๆขนาดเท่างบน้ำตาลโตนดหลุมหนึ่ง มีน้ำใสๆขังอยู่ จะว่าน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาซึมมาถึงในนี้ก็คงเป็นไปไม่ได้ เพราะตั้งอยู่ห่างจากแม่น้ำร่วม20 วา แล้วจะเป็นน้ำอะไรล่ะ ท่านรู้สึกพิศวง อีกประการหนึ่งพื้นโบสถ์ก็เป็นปูนซีเมนต์น้ำจะซึมและขังอยู่ได้อย่างไร พลันท่านก็นึกถึงเทวดาที่สถิตอยู่บนต้นพิกุล แม่ชีก้อนทองคงจะช่วยถามเทวดาได้ว่า น้ำที่ท่านเห็นนี้มาจากไหน แล้วท่านจะตรวจสอบอีกครั้งว่าตรงกันไหม คิดดังนั้นแล้วจึงเดินไปที่ศาลา แม่ชีก้อนทองกำลังเดินจงกรมอยู่อย่างขมักเขม้น เห็นสมภารเดินมาหาก็กำหนดนั่ง แล้วกราบท่าน3 ครั้ง เป็นยังไงบ้างแม่ชี ปฏิบัติไปถึงไหนแล้ว ยังไม่ถึงไหนเลยจ้าหลวงพ่อ หลังจากทำพิธีขอกรรมฐานเป็นลูกศิษย์เป็นอาจารย์กันแล้ว แม่ชีก็เรียกพระเจริญว่าหลวงพ่อได้สนิทใจ แม้อายุท่านจะน้อยกว่า แต่ความสามารถนั้นมากจนสุดจะพรรณนา ทำไมล่ะ หรือว่าที่นี่ไม่สงบ ที่นี่สงบจ้ะ แต่ฉันเห็นจะลำบากเสียแล้ว เทวดามารบกวนเหลือเกิน แม่ชีระบายความในใจออกมา รบกวนยังไง พระหนุ่มสงสัย เขามาชวนฉันสวดมนต์ทุกคืน มาเวลาเท่าไร สมภารหนุ่มซัก แม่ชีก้อนทองตอบว่า เที่ยงคืนกับ1 นาที ที่ฉันรู้เพราะดูนาฬิกา สวดมนต์แบบไหน อิติปิโสหรือคาถาพาหุง ท่านถามอีก ไม่ใช่ทั้งสองอย่างจ้ะ เขาสอนให้ฉันสวดมหาเมตตาครอบจักรวาล ตั้งแต่ฉันมาอยู่ที่นี่เขาก็สอนทุกคืนจนฉันจำได้หมด พอจำได้ฉันก็ไม่อยากสวดอีก แต่เขาก็มาชวนให้สวดทุกคืน แล้วเขาเล่าอะไรให้ฟังบ้างไหม อาตมาอยากรู้ หรือว่าเขามาชวนสวดมนต์เท่านั้น เล่าจ้า ฉันกลัวหลวงพ่อจะหาว่าฉันบ้า ก็เลยไม่กล้าเล่าให้ฟัง ได้แต่คอยดูว่าจะเป็นอย่างที่เขาบอกหรือเปล่า ถ้าเป็นไปตามนั้นฉันถึงจะบอกหลวงพ่อ แต่ก็มีหลายเรื่องที่เป็นจริง เพียงแต่ไม่ใช่เรื่องสำคัญ เขาบอกอะไรบ้างล่ะ แล้วแม่ชีจดไว้หรือเปล่า ฉันไม่ได้จดหรอกจ้า ฉันไม่รู้หนังสือ แม่ชีกราบเรียน อ๋อ อาตมาก็ลืมไป คนรุ่นเก่าๆมักไม่ได้เรียนหนังสือ ไหนเขาบอกอะไรบ้าง เพื่ออาตมาจะได้ไปช่วยจดไว้ให้ ว่าจะเป็นจริงไหม เขาบอกหลายอย่างจ้า เช่นบอกว่าศาลาที่ฉันอยู่นี่ ต่อไปจะถูกรื้อและสร้างเป็นศาลาหลังใหม่ ราคา8 ล้านบาท ส่วนตรงหลังโบสถ์ก็จะมีศาลาราคา2 ล้าน สร้างก่อนหลังนี้ จะมีเศรษฐีมาช่วยสร้าง เศรษฐีที่ไหน ฉันก็ไม่ทราบ เขาบอกหลังนี้จะสร้างทีหลัง ทหารจะมาช่วยสร้าง แล้วเขาบอกหรือเปล่าว่าทำไมเขาถึงมาอยู่ที่ต้นพิกุล ทำไมถึงไม่อยู่บนสวรรค์ เทวดาต้องอยู่บนสวรรค์ถึงจะถูก บอกจ้า เขาบอกว่าเดิมเขาอยู่ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์แต่ไปทำผิดประเวณีกับนางฟ้า พระอินทร์จึงลงโทษให้มาอยู่เมืองมนุษย์100 ปี นี่เขามาอยู่ได้91 ปีแล้ว ครบ100 ปีวันที่27 มีนาคม เวลา 9:45 น.เขาก็จะไป แม่ชีเล่าตามที่เทวดาบอก ทำไมเขามาคุยกับแม่ชีเท่านั้น ไม่เห็นมาคุยกับอาตมาบ้างเลย แม่ชีช่วยถามหน่อยสิ อาตมาเปรียบเหมือนเจ้าของบ้าน เขาน่าจะมาขออนุญาตอาตมาก่อน เขาไม่กล้าจ้ะ เขาอายที่ถูกพระอินทร์ลงโทษ เขาบอกว่าถึงเขาจะเป็นเทวดา แต่มีคุณธรรมน้อยกว่าหลวงพ่อ เลยไม่กล้ามาปรากฏให้เห็น แต่เขาก็รู้นะ เวลาที่หลวงพ่อไปไหนมาไหนเขาจะบอกฉัน ปรากฏว่าหลวงพ่อไปจริงๆ อย่างเมื่อวันก่อน เขาบอกฉันตอนกลางคืนว่า พรุ่งนี้หลวงพ่อจะไปเยี่ยมโยมพ่อโยมแม่ที่ตลาดปากบาง วันรุ่งขึ้นฉันไปที่กุฏิหลวงพ่อ เณรเฉลียวก็บอกว่าหลวงพ่อไปบ้านโยมพ่อโยมแม่ แล้วคืนนี้เขาจะมาอีกไหม มาจ้ะ ฉันมาอยู่ที่นี่ได้เดือนเศษ เขามาทุกวัน ฉันถึงบอกหลวงพ่อว่าฉันเห็นจะลำบากเสียแล้ว ถูกเทวดารบกวนจนรำคาญ เอาเถอะอย่าเพิ่งรำคาญ เขาอาจจะมาทดสอบอะไรบางอย่างก็ได้ อาตมาจะฝากโยมถามเทวดาหน่อยได้ไหม ได้จ้ะ หลวงพ่อจะฝากถามอะไรเทวดา ฝากถามว่าน้ำที่ขังอยู่ในโบสถ์น่ะมาจากไหน น้ำอะไรขังอยู่ในโบสถ์หรือจ๊ะ เอาเถอะ อาตมาฝากถามอย่างนี้ก็แล้วกัน แล้วดูเหมือนจะนึกอะไรขึ้นมาได้ ท่านบอกอีกว่า ช่วยถามอีกข้อนะ ถามว่านารีผลมีจริงไหม งั้นคืนนี้ฉันจะถามให้ แล้วพรุ่งนี้เช้าจะไปรายงานให้หลวงพ่อทราบจ้ะ แม่ชีรับปากรับคำหนักแน่นตกกลางคืนพระเจริญตัดสินใจว่าจะไปแอบฟังที่ใต้ถุนศาลา อยากรู้ว่าเทวดาจะตอบปัญหาที่ท่านฝากแม่ชีถามอย่างไร ท่านออกจากกุฏิเวลา 24 นาฬิกาตรง ใช้เวลาเดินไม่ถึงนาทีก็ไปหยุดยืนอยู่ใต้ถุนห้องแม่ชี นึกเสียวๆอยู่เหมือนกัน กลัวแม่ชีจะปัสสาวะลงมารดศีรษะท่าน เพราะบนศาลาไม่มีห้องส้วม เสียงดังกุกกักอยู่ข้างบนแล้วแสงเทียนก็สว่างลอดร่องกระดานลงมา แม่ชีลุกขึ้นมาจุดเทียนนั่นเอง จากนั้นก็มีเสียงสวดมนต์ เสียงหนึ่งเป็นแม่ชี อีกเสียงดังกังวานไพเราะ คงเป็นเทวดานั่นเอง บทสวดมหาเมตตาครอบจักรวาลท่านไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน แต่ก็มีบางส่วนเหมือนกับเมตตาพรหมวิหารภาวนา ท่านคิดว่าจะต้องไปหาบทสวดนี้ให้ได้ ว่าอยู่ในหนังสือสวดมนต์เล่มไหน แล้วนำมาตรวจสอบกับแม่ชีว่าจะตรงกันหรือไม่ พระหนุ่มนั่งฟังอยู่ใต้ถุนศาลาเป็นชั่วโมง กระทั่งเทวดาและแม่ชีสวดมนต์เสร็จบัดนี้ท่านเชื่อแล้วว่าแม่ชีก้อนทองมิได้พูดปด เสียงสวดมนต์หายไปแล้ว ได้ยินแม่ชีพูดว่า เทวดาวันนี้หลวงพ่อท่านฝากถามปัญหา ยังไม่ทันที่แม่ชีจะบอกว่าปัญหาอะไรเสียงเทวดาก็ตอบว่า ไปกราบเรียนท่านว่าน้ำที่ขังอยู่ในโบสถ์นั้นเป็นน้ำทิพย์มีบ่ออยู่ที่วัดไทงังเมืองซัวเถาประเทศจีน ท่านจะได้ไปเห็นบ่อน้ำทิพย์ในปีพ.ศ. 2525 ให้ท่านลองดื่มน้ำทิพย์ในโบสถ์ดูว่ารสชาติเป็นอย่างไรแล้วก็จดจำไว้ พอไปเมืองจีนก็ให้ไปลองดื่มน้ำที่นั่นอีกว่าจะได้รสชาติอย่างเดียวกันหรือไม่ ส่วนเรื่องนารีผลนั้นท่านจะได้ไปเห็นที่ประเทศศรีลังกาปีพ.ศ. 2515 ขอบใจจ้าแล้วฉันจะไปกราบเรียนท่าน ดีแล้ว แต่ถึงไม่ไปท่านก็ทราบเพราะท่านได้ยิน พระเจริญใจไม่ดีกลัวเทวดาจะบอกแม่ชีว่าท่านมาแอบฟัง เสียงแม่ชีถามขึ้นว่า ท่านหูทิพย์ใช่ไหม หลวงพ่อท่านคงจะได้คุณวิเศษเพราะท่านเก่งเหลือเกินวันนี้ท่านมาคุยกับฉัน ฉันก็เล่าให้ท่านฟังเรื่องที่จะมีเศรษฐีและทหารมาสร้างศาลาให้สองหลังตามที่เทวดาบอกฉันไว้ ถึงเราไม่บอกท่านก็รู้พระคุณเจ้าท่านสามารถรู้ได้ทุกอย่างหากท่านอยากจะรู้ แม่ชีคอยดูไปก็แล้วกันว่าจะจริงอย่างที่เราพูดไหม ที่เรากำลังพูดกับแม่ชีอยู่นี้ท่านก็รู้ ท่านรู้ได้อย่างไร พระเจริญกลั้นใจฟังกลัวเทวดาจะบอกแม่ชีว่าท่านแอบฟังอยู่ ชรอยเทวดาคงกลัวว่าท่านจะเสียหน้า จึงตอบว่า ท่านรู้ก็แล้วกัน ถ้าไม่เชื่อพรุ่งนี้ลองถามท่านดูก็ได้ จ้ะพรุ่งนี้ฉันจะเรียนถามท่านแต่คืนนี้ขอถามเทวดาหน่อยเถอะว่าทำไมต้องมาชวนฉันสวดมนต์ทุกคืนฉันเบื่อแล้วนะ อย่าเพิ่งเบื่อสิ เราจะบอกให้นะเทวดาน่ะมีสองประเภทคือเทวดาตรงกับเทวดาพาล เทวดาตรงก็คือเทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิเขาจะสวดมนต์กันทุกคืนเวลา 24 นาฬิกากับ 1 นาทีแต่เทวดาพาลไม่สวดมนต์ ที่เทวดาต้องสวดมนต์ในเวลานี้ก็เพราะต้องเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า การสวดมนต์ก็คือการเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า บ้านใครสวดมนต์ทุกวัน เทวดาตรงจะปกปักรักษา ถ้าบ้านไหนไม่สวดมนต์เทวดาพาลจะไปอยู่ด้วย คนบ้านนั้นก็จะเป็นอันธพาลสร้างแต่ความชั่วไว้ในสังคม แม่ชีไปสอนลูกสอนหลานให้สวดมนต์นะ แล้วเทวดาตรงจะมาสวดด้วย แต่เขาจะไม่มาปรากฏให้เห็นเพราะเทวดาไม่ชอบคุยกับมนุษย์ แล้วทำไมมาคุยกับฉัน ฉันก็ไม่ชอบคุยกับเทวดาเหมือนกัน หลวงพ่อท่านสอนให้ฉันเดินจงกรมให้นั่งภาวนาฉันอยากปฏิบัติมากกว่าอยากสวดมนต์ แม่ชีพูดตรงไปตรงมา เอาเถอะ อีกไม่ถึง10 ปีเราก็จะไปแล้ว ที่ต้องมาชวนสวดมนต์ทุกวันเพราะเราไม่มีเพื่อนสวด แล้วก็เห็นว่าแม่ชีพอจะคุยกันได้ อย่างน้อยก็ให้ช่วยเป็นผู้สื่อสารระหว่างเราและพระคุณเจ้า พรุ่งนี้ช่วยเรียนท่านด้วยว่า ตอนบ่ายจะมีคนเอาสายสร้อยทองหนัก4 บาทมาถวายให้ท่านรับไว้ด้วย เรื่องอะไรจะรับพระจะเอาสายสร้อยทองไปทำไม เทวดานี่ยุ่งจริงจะมาทำให้เราต้องอาบัติแล้วไหมล่ะ เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงแอบเถียงในใจ ไม่รับไม่ได้เพราะอีก3 วันจะมี2 พี่น้องมาขอท่านจะต้องให้เขาไป อย่าลืมสิหลวงพ่อเดิมท่านสอนไว้ไม่ใช่หรือว่าผู้ใหญ่ให้อะไรต้องรับไว้ก่อน มันจะมีประโยชน์ต่อไปในวันข้างหน้า เทวดาพูดเหมือนรู้ความคิดของท่าน แม่ชีวัย89ออกงงๆที่เทวดาพูดเองเออเองเสร็จ ตกลงฉันจะกราบเรียนท่านตามนี้เชิญเทวดากลับไปยังวิมานที่ต้นพิกุลเถอะฉันง่วงนอนจังขอหลับสักชั่วโมงแล้วจะมาเดินจงกรม อย่าหาว่าฉันไล่เลยนะ แม่ชีพูดกับเทวดา พระเจริญแอบคิดในใจว่า แม่ชีรูปนี้เก่งจริงๆกล้าไล่เทวดาเสียด้วย เราเห็นจะต้องกลับก่อนที่จะถูกไล่ คิดดังนั้นจึงเดินกลับกุฏิ ไม่สงสัยอีกต่อไปว่าเทวดามาคุยกับแม่ชีจริงๆเห็นจะต้องบันทึกไว้เป็นหลักฐานอีกวาระหนึ่ง ที่วัดนี้มีอะไรแปลกๆอยู่เรื่อย รุ่งเช้าแม่ชีก้อนทองได้มาเล่าให้พระเจริญฟังถึงเรื่องที่เทวดาสั่งมา พระหนุ่มรับฟังด้วยอาการสงบ ไม่ซักถามแต่ประการใดเพราะท่านได้ยินมาด้วยตัวท่านเอง แม่ชีกลับไปที่ศาลาแล้วท่านจึงเดินไปที่โบสถ์ถือช้อนไปคันหนึ่งครั้นถึงจึงใช้ช้อนตักน้ำที่ขังอยู่ในหลุมเล็กๆนั้นมาดื่ม ได้สัมผัสกับกลิ่นหอมและรสหวานอย่างที่ไม่เคยได้ประสบมาก่อน เราจะจำไว้รสอย่างนี้กลิ่นอย่างนี้ปีพ.ศ. 2525 เราจะได้ไปพบที่เมืองจีน หากไม่จริงแล้วก็จะตามไปต่อว่าเทวดาที่ชั้นดาวดึงส์นั่นเชียว ท่านนึกในใจ ตอนบ่ายขณะที่สมภารวัดป่ามะม่วงกำลังคุยกับมัคคนายก และกรรมการวัดเรื่องงานกฐินปีนี้ ชายหญิงคู่หนึ่งอายุราว50เศษก็เดินเข้ามาในกุฏิ กราบท่านแล้วฝ่ายหญิงก็พูดขึ้นว่า ท่านสมภารแม่ฉันให้เอาสายสร้อยเส้นนี้มาถวาย นางพูดพร้อมกับส่งห่อผ้าสีตุ่นๆที่ใส่มาในพานเงินซึ่งเก่าจนดำสิ่งที่ผ้าห่อหุ้มอยู่เป็นสายสร้อยคอทองคำหนัก4 บาท อาตมาไม่รับหรอกโยมพระใส่สายสร้อยไม่ได้เอาไปให้คนอื่นเถอะ ท่านปฏิเสธ รับเถอะจ้า แม่ฉันกำชับมาว่าต้องเอามาถวายสมภารวัดป่ามะม่วงห้ามถวายวัดอื่น ท่านช่วยรับไว้ด้วยเถอะนึกว่าเมตตาแม่ฉันด้วย นางอ้อนวอน แล้วทำไมแม่โยมไม่เอามาถวายเองล่ะอาตมาจะได้ถามว่าทำไมถึงต้องเจาะจงมาถวายอาตมา แกมาไม่ได้หรอกครับท่านเพราะแกตายไป10 ปีแล้ว บุรุษที่มาด้วยเป็นคนตอบอ้าว ตายแล้วยังมาสั่งลูกได้อีกหรือว่าแกสั่งไว้ตอนก่อนตาย คือแกมาเข้าฝันจ้ะแกบอกว่าสร้อยเส้นนี้เป็นสมบัติเก่าแก่ของแกถ้าฉันเก็บไว้ก็มีแต่จะจนลงจนลง แต่ถ้าฉันถวายสมภารวัดป่ามะม่วงฉันจะร่ำจะรวย แล้วแม่ก็จะขึ้นจากนรกด้วย แม่ว่าแม่อยู่ในนรกจ้ะ พูดแล้วก็อดร้องไห้ไม่ได้ นึกสมเพชเวทนาตัวเองนัก ยากจนแล้วมีหนำซ้ำมารดายังตายไปตกนรกเสียอีก จะยากอะไรล่ะโยมอยากรวยก็เอาสายสร้อยเส้นนี้ไปขายสิจะมาให้อาตมาทำไม พระเจริญแนะนำ ไม่ได้หรอกจ้าฉันไม่ใช่คนที่จะขายสมบัติพ่อแม่กิน หรือถ้าฉันรวยก็คงไม่มีความสุขเมื่อรู้ว่าแม่ฉันอยู่ในนรก สตรีวัย50เศษพูดทั้งน้ำตา ท่านช่วยรับไว้หน่อยเถอะครับนึกว่าสงสารเมียกับแม่ยายผม บุรุษที่มาด้วยช่วยอ้อนวอนทั้งที่เสียดายใส่สร้อย เอาเถอะ อาตมาจะรับฝากไว้ก็แล้วกัน จะเอาคืนเมื่อไรก็มาได้ทุกเมื่อ ตกลงนะ ญาติโยมช่วยเป็นพยานด้วย ท่านบอกมัคคนายกและกรรมการวัด